สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ครับผม พบกับผมฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ยามแลงๆ นะครับ ทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับผม ฮอดกลับขึ้นมาฮอดบ้าน <laughs> เดินทางเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย เดินทางเมื่อคืนประมาณช่วงจักประมาณเที่ยงคืนตี 1 นี่แหละครับ ออกจากงานมา เดินทางมาเรื่อย พักมาเรื่อยนะครับผม มาสอดแจ้งอยู่ขอนแก่นนะครับ ก็มานอนพักอยู่นำปั๊มน้ำมันนะครับผม พอดีน้องสาวหล้า ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ เพิ่นว่าโทรศัพท์อ้ายมันบ่ชัดว่าซั่น เวลาถ่ายคลิปลง YouTube นะครับ ก็เลยซื้อให้ใหม่ว่าซั่นว่า <laughs> สนับสนุนกล้อง iPhone 13 Pro Max นะครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณน้องสาวหล้านะครับผม เพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้ บัดนี้ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ก็ถ่าให้ห้างเปิดพี่น้องครับ ถ่าเซ็นทรัลเปิดก็ 4 โมงครึ่งนะครับ <laughs> จั่งค่อยตื่นจะไปซื้อโทรศัพท์นะครับ ซื้อโทรศัพท์แล้วก็จั่งค่อยได้เดินทางกลับขึ้นมากาฬสินธุ์นี่แหละครับพี่น้องครับ ตอนนี้ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ก็อยู่บ้านนี่แหละครับพี่น้องครับ ฝนตกเซานอนหากะตื่นพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านก็บ่าย 2 นะครับ บ่าย 2 กว่าๆ ได้มานอนคราวเดียว <laughs> ตื่นขึ้นมากะนี่แหละครับ ผมก็ได้มาอัดคลิปให้พี่น้อง ทักทายพี่น้องนะครับ รายงานพี่น้องว่าฮอดบ้านละเด้อ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เปียก เปียกเบิดพี่น้องครับ ฝนตกเซาใหม่ก็เย็นสบายชุ่มฉ่ำนะครับผม <laughs> โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้องสำหรับทัวร์ กทม. นะครับ เขตภาคกลาง ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่พี่น้องเอื้อยอ้ายน้องนุ่งนะครับ มอบให้ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นะครับผม ฮักแพงกันนะครับผม แล้วก็ดูแลกันนะครับผม ซัพพอร์ตความรู้สึก ซัพพอร์ตทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ขอบคุณเอื้อยอ้ายนะครับ สำหรับพี่สาวที่แสนดีพร้อมนะครับ ที่ให้ที่พักเบิ่งแยงน้องนุ่งนะครับผม แล้วก็พี่น้องทางเมืองนอกพร้อมนะครับ ที่ส่งกำลังใจให้ซุมื้อซุมื้อ กะหมู่พวกเพื่อนฝูงนำนะครับผม ส่งกำลังใจฮอดดี้เด้อครับผม ฮอดดี้ก็ดีใจหลายนะครับผม พี่น้องครับ กลับมาบ้านกะยังคิดฮอดพี่น้องทาง กทม. อำลำอำลำอยู่ เสียดายหลายครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้เสียดาย แม่นเสียดายหยังดอก เสียดายฝนตกห่ำแหม <laughs> กำลังคิดว่าสิได้แสดงนะครับ ไปได้พ่อใหญ่ กลับแล้วบ่ กลับแล้วติ โอ้ เบิ่ง YouTube บ่ <laughs> พ่อใหญ่
บ่ได้บ่นี่
แม่นครับ อยู่ในหั้นล่ะ ช่องอยู่ในหั้นทั้งเบิดเลย
มีช่อง มีอันเบิ่งหมู่เดียวนี่
มันมีหลายอยู่ครับ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง นี่ครับ ช่องมัน นี่ ช่องนี้ พ่อใหญ่ก็กดในรูปผมนี่ นี่แม่นเบิดในรูป นี่กดคำว่าวิดีโอนี่ มันสิขึ้นวิดีโอที่ผมเฮ็ดทั้งเบิดนี่ มันเพิ่งเฮ็ดบ่ทันได้หลายอันเด้ 30 กว่าอันหนึ่ง นี่แม่นเบิด นี่แหละครับ ครับผม
บัดเขาเบิ่ง ให้เบิ่งหยัง
แม่น แม่นครับ อยากเบิ่งหยังก็จิ้มเข้าไป <laughs> ได้หยังล่ะกินแลงพ่อใหญ่ บ่ทันได้ฮู้ ทอดไข่
ทอดไข่นั่นตั๋ว มันก็เข้าไปหั่นเนาะ
บรรยากาศยามแลงครับ
ก็บ่ไปเลย
ซื้อ
หลายคำมันเป็น
พู้นนะพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ามัน เมื่อคืนบัดฝนตกห่ำ กำลังสิได้แสดง
ไปเล่นไสวะนี่
เมื่อคืนนี้เล่นอยู่อันแถวอิหยังเกาะ นั่นจำบ่ได้เด้บัด
เอามันอันเขาพรรษาน่ะคือได้เล่น
ตลาดกินซ่ารังสิต บ่ อันเป็นไปเล่นเป็นเฉพาะกิจครับ ที่จริงปิดวงแล้วล่ะ
นั่นล่ะ แล้วก็ปิดวงคือปิดเลย คือมีแต่นั่ง มีแต่แดนเซอร์หางเครื่องเขาไปหาซ้อมเต้นจังซี่
ไปนำกันเบิดเลยล่ะครับ ไปนำกันเบิดวง คือเก่า คือปกติครับ
เอา เขามีเวลาได้ซ้อมกันนะ
อันนี้ก็ครับ
เขาซ้อมอยู่นี่ ได้ซ้อมเต้น
นี่แล้วกลับขึ้นมาแล้วก็สิเข้าซ้อมบัดนี้ครับ ก็สิเข้าซ้อมเต้น ซ้อมวันที่ 6 เริ่มซ้อมวันที่ 6 ว่าซั่นว่าเพิ่นนัดซ้อม เอ้า แสงเบิดแล้วบัดนี้ <laughs> ค่ำแล้ว
เห็นได้เว้นๆ มันแจ้งเนาะ
ครับ อยู่บ้านนี่แหละครับ พี่น้องครับ เวลายามแลงฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็เลาะอยู่จั่งซี้นะครับ อยู่เฮือนเจ้าของ บ่ค่อยได้อยู่ดอกครับ ครับ มีแต่ไปลำไปงานนะครับ พี่น้องครับ เป็นจั่งใดน้อบรรยากาศบ้านฮอดดี้ทวีศักดิ์กะจั่งซี้ล่ะเด้อพี่น้องครับ คิดฮอดพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับผม จั่งใดกะอย่าลืมคิดฮอดฮอดดี้ทวีศักดิ์นำเด้อครับผม เดี๋ยวอีกบ่โดนนี้นะครับ พี่น้องครับ เปิดไฟแล้ว <laughs> เดี๋ยวอีกบ่โดนนี้นะครับ ก็สิมีรายการไลฟ์สดนะครับผม ของทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเฮาแบบ เพิ่นว่าสิมีแบบเซอร์ไพรส์นะครับ ในการเฮ็ดโชว์เฮ็ดหยังใหม่นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็นการไลฟ์สดแบบหาทุนซื้อจอ LED ใหม่ว่าซั่นว่าครับ ได้ยินบอสเพิ่นเว้านะครับผม จั่งใดก็เชิญชวนพี่น้องนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว ซื้อบัตรจองตั๋วนำกันนะครับผม ทางเพจ พี่น้องทักไปทางเพจสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ หรือว่าเฟซบอสเลยก็ได้นะครับ หนุ่มโจ ยมนินทร์นะครับผม ทักสอบถามรายละเอียดทางเพจก็ได้ ทางบอสโจก็ได้นะครับผม วันที่ 9 นะครับผม สิไลฟ์แบบ สิมี โอ้ หลายแบบนะครับ ทั้งสิเฮ็ดสตอรี่นำ พี่น้องคอยติดตามเด้อครับเด้อ แต่ตัวศิลปินเองก็ยังบ่ทันได้ฮู้ว่ารูปแบบของงานน่ะสิออกมาเป็นแบบใดนะครับผม ผมก็รอเบิ่งคือกันนะครับ ผมก็ตื่นเต้นคือกัน หลังจากที่ประชุมเมื่อคืนนี้นะครับ ผมก็ตื่นเต้นอยู่กับการนำเสนอของบอสนะครับ สำหรับไอเดียที่สิเฮ็ดนำเสนอสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผม น่าตื่นเต้นครับพี่น้อง น่าติดตามนะครับผม ผมเชื่อว่าผลงานออกมาก็คงสิแบบดีแน่นอนนะครับผม จั่งใดพี่น้องก็ติดตามเด้อ ทั้งพี่น้องทางยูทูบ พี่น้องทางเพจเฟซบุ๊กนะครับ พี่น้องแฟนคลับ แฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ ฮักแพงกันคือเก่า แล้วก็สนับสนุนบัตรคือเก่านะครับผม ผู้ใดอยากเหมาบัตรก็สามารถเหมาได้เด้อครับ บ่ว่าสิเป็นแฟนคลับ ซุมเอื้อยอ้าย น้องนุ่ง ศิลปินเฮาทุกคนนี่แหละครับ เป็นบ้านฮักต่างๆ นะครับผม ก็ซื้อบัตรจองตั๋วกันได้นะครับผม ไลฟ์นะเป็นวันที่ 9 นะครับ แต่ว่าเริ่มเข้าซ้อมวันที่ 6 พี่น้องครับ เบิ่งโลด การซ้อมเฮาก็สิได้เป็นจริงเป็นจังนะครับ เพราะว่าอยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะครับ พี่น้องครับ จั่งใดก็อย่าลืมพ้อกันวันที่ 6 เด้อครับ เอ้ย วันที่ 9 เด้อครับผม เดี๋ยวฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็สิ เนี่ย ช่วงอยู่บ้านนี่ 2-3 มื้อก็สิเป็นการเฮ็ดคลิปอยู่กับบ้านเด้อพี่น้องครับ บ่ได้ไปถ่ายเสาโดมเด้อ <laughs> เฮ็ดคลิปอยู่กับบ้าน เพราะว่าอยู่บ้านนะครับผม ก็สิถ่ายคลิปเล็กๆ น้อยๆ อยู่บ้านนี่แหละครับ การใช้ชีวิตประจำวันของฮอดดี้ทวีศักดิ์นี่แหละ เฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องให้ฮอดนำแหน่ครับผม สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ทางช่องนี่ละ ช่องเก่าช่องเดิมเฮานี่แหละครับ ช่องฮอดดี้ลำเพลิน OFFiCIAL คือเก่านี่แหละครับพี่น้อง จั่งใดฮอดก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ แล้วก็พี่น้องที่กดซับสไครบ์เข้าไปคอมเมนต์ก็หลายคนนะครับ จั่งใดก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ฮอดก็อ่านทุกคอมเมนต์นั่นแหละครับ แต่ว่าอาจสิตอบบ่ได้เบิดซุคนนะครับ ห่าลางเทื่อก็ได้เข้าไปตอบ ห่าลางเทื่อก็บ่มีเวลาว่างนะครับผม แต่ถ่ายคลิปก็ยังบ่ค่อยมีเนาะครับพี่น้อง เวลา <laughs> ช่วงออกงานว่างหั้นนี่นะครับ แต่ว่านี่อยู่บ้านก็สิพอมีแหน่จักหน่อยแล้วล่ะครับผม ก็สิคิดคอนเทนต์แล้วก็ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งทางช่องยูทูบนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามนำครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ฮอดนำพร้อมเด้อครับเด้อ <laughs> กดกระดิ่ง กดกระดิ่งซะดอก เอาครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สมมาพาควรแล้ว เดี๋ยวฮอดขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ อันนี้มาถ่ายรายงานพี่น้องซื่อๆ คลิปมันห่างมันโดนแล้ว ฮอดบ่ได้ลงเลย เพราะว่าเมื่อคืนก็ขับรถยาวสาวเดียวเลย จะว่าฮอดขอนแก่นกักนะครับ แล้วก็พักนอนหลับอยู่ขอนแก่นอีก ตื่นขึ้นมาก็มาซื้อโทรศัพท์ ก็เดินทางต่อมาอีก 100 กว่าโล มา จั่งมาฮอดบ้านนะครับ ที่กาฬสินธุ์ เมื่อยหลายก็นอนน็อก บ่มีฮอดเวลาสิถ่ายนะครับ ตื่นขึ้นยามมื้อแลงจั่งค่อยได้ถ่ายเด้อครับพี่น้องครับ เอา ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ